เทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ การวิเคราะห์เชิงลึก หนึ่ง ผลกระทบต่อตลาดโดยรวม ปัจจัยหนุน เงินทุนไหลเวียนในตลาด เทศกาลตรุษจีน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คาดว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจไทยอย่างมีนัยสำคัญ ผู้คนมีการจับจ่ายใช้สอยซื้อของขวัญของไหว้ ส่งผลดีต่อธุรกิจค้าปลีก ร้านอาหารธุรกิจท่องเที่ยว และธุรกิจบริการตัวอย่างเช่น ห้างสรรพสินค้า และร้านค้าปลีกต่างๆ คาดว่าจะมีจำนวนผู้เข้าใช้บริการเพิ่มขึ้น significantly ร้านอาหารโดยเฉพาะร้านอาหารจีนจะคึกคักเป็นพิเศษ ธุรกิจท่องเที่ยวโรงแรมสายการบินจะได้รับแรงหนุนจากนักท่องเที่ยวไทยเชื้อสายจีน จิตวิทยาเชิงบวก ตรุษจีนเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน ผู้คนมักมีมุมมองเชิงบวก มีความหวังมองโลกในแง่ดี ส่งผลดีต่อบรรยากาศการลงทุน นักลงทุนต่างชาติ ตลาดหุ้นไทยมีโอกาสได้รับแรงหนุนจากนักลงทุนต่างชาติ เนื่องจากตลาดหุ้นไทยมี valuation ที่น่าสนใจ compare กับตลาดหุ้นอื่นในภูมิภาค ปัจจัยกดดัน การปิดตลาด ตลาดหลักทรัพย์ไทยจะปิดทำการ สาม วันตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ส่งผลให้สภาพคล่องในตลาดลดลง ความเสี่ยงจากต่างประเทศ เศรษฐกิจโลก มีความผันผวนนักลงทุนควรติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด สอง กลยุทธ์การลงทุน ลงทุนในกลุ่มธุรกิจที่ได้ประโยชน์จากตรุษจีน ธุรกิจค้าปลีก ห้างสรรพสินค้าร้านค้าปลีก ร้านทองร้านอาหาร ธุรกิจการท่องเที่ยว โรงแรมสายการบิน ธุรกิจบริการ ธนาคารประกันภัย เลือกหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดี ผลประกอบการที่มั่นคง หนี้สินต่ำ มีโอกาสเติบโต กระจายความเสี่ยง ไม่ควรลงทุนในหุ้นเพียงตัวเดียว ลงทุนในหุ้นหลายกลุ่ม ลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่น ติดตามข่าวสาร ติดตามข่าวสารเศรษฐกิจ ติดตามผลประกอบการของบริษัท สาม ตัวอย่างหุ้นที่น่าสนใจ กลุ่มค้าปลีก ซี พี ออล ซี อาร์ ซี บี เจ ซี แมคโคร กลุ่มท่องเที่ยว ซี อี เอ็น ที อี แอล อี อาร์ ดับเบิลยู มิน เอ โอ ที กลุ่มบริการ เค แบงก์ เอส ซี บี เบ บี อาร์ ไอ สี่ คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผลตอบแทนในอดีตไม่ได้รับประกันผลตอบแทนในอนาคต ควรศึกษาข้อมูลอย่างละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุน